ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ FC ของผมทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะพามาวิเคราะห์เจาะลึกตัวเลขแม่นๆนะครับในบาตรน้ำมนต์ณวัดจุมพลนะครับที่ผมเดินทางไปสักการะกราบไหว้นะครับขอพรนะครับหลวงปู่วรพจน์นะครับอดีตเจ้าอาวาสวัดจุมพลแห่งนี้นะครับท่านได้มรณภาพจากพวกเราไปนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2544 นะครับรวมเวลาได้ 20 ปีนะครับจากที่ท่านมรณภาพนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2544 นะครับร่างของท่านนะครับได้เกิดปาฏิหาริย์ให้ลูกให้หลานให้เยาวชนรุ่นหลังได้ดูนะครับคือร่างของหลวงปู่นั้นกลายเป็นหินสีเขียวมรกตนะครับไม่มีการเน่าเปื่อยใดๆทั้งสิ้นนะครับเมื่อครั้งก่อนที่หลวงปู่จะมรณภาพนะครับได้มาจำวัดอยู่ที่วัดแห่งนี้ใหม่ๆนะครับได้ไปขึ้นรถโดยสารนะครับเท้าของหลวงปู่ได้เหยียบที่บันไดรถโดยสารก่อนที่จะก้าวขาขึ้นทำให้ล้อหน้าของรถโดยสารกระดกขึ้นนั่นแหละครับคือปาฏิหาริย์ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับรวมถึงใครที่ชอบเสี่ยงดวงนะครับหลวงปู่จะให้โชคให้ลาภอยู่เป็นประจำนะครับวันนี้เรามาวิเคราะห์เจาะลึกนะครับตัวเลขในขันน้ำมนต์แห่งนี้ไปด้วยกันครับ นะครับสำหรับตัวเลขแรกนะครับที่ผมได้เห็นนะครับคือตัวเลข5นะครับที่นิ้วผมชี้อยู่นี้นะครับที่วงกลมสีแดงนะครับชัดเจนอย่างมากนะครับ5แน่นอนไม่มีเปลี่ยนแปลง 1,000,000%นะครับสำหรับตัวเลขต่อไปนะครับเนี่ยนะครับตัวเลข7นะครับที่อยู่ใกล้เคียงกันกับตัวเลข5นะครับ7แน่นอนนะครับอย่าคิดเป็นเลข1นะครับ7แน่นอน 1,000,000% นะครับสำหรับตัวที่2ที่อยู่ใกล้กันนะครับ สำหรับตัวเลขต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวเลข1นะครับที่ท่านเห็นอยู่มุมบาตรน้ำมนต์นะครับแต่หลายคนไม่ได้สังเกตดูนะครับผมสังเกตดูนะครับตัวเลขนะครับในบาตรน้ำมนต์จะมีแค่3ตัวเท่านั้นนะครับคือ5 7แล้วก็1ที่อยู่ในวงกลมสีแดงในขณะนี้นะครับรวมสรุปแล้วจะได้ดังนี้ครับ นี่นะครับตัวเลขที่อยู่ใกล้เคียงกันที่สุดนะครับคือ5กับ7นะครับหรือ7กับ5เท่านั้นเอง นะครับส่วนตัวเลขนะครับที่อยู่ห่างไกลนะครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับคือ1นะครับคือเลข1นะครับรวมกันแล้วก็จะเป็น5 7 1 7 5 1นะครับหรือ175 157แค่นี้เองนะครับผมขอฟันธงนะครับบาตรน้ำมนต์นะครับมีตัวเลขเพียงเท่านี้นะครับตัดซอยย่อยนะครับ2ตัวนะครับจะได้ดังนี้นะครับคือ57 75นะครับ71 1551นะครับแค่นั้นเอง นะครับในส่วนของตัวเลขนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับในบาตรน้ำมนต์นะครับก็จะมาดูกันว่าอยู่ส่วนไหน นะครับเนี่ยนะครับส่วนที่ผมกากบาทสีแดงนะครับที่จะไม่สามารถคำนวณได้นะครับเพราะว่าผมมองแล้วก็วิเคราะห์ดูแล้วนะครับไม่น่าจะเป็นตัวเลขนำมาวิเคราะห์ได้นะครับฝากทุกคนพิจารณานะครับนี่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับไม่สนับสนุนเล่นการพนันไม่สนับสนุนเล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางเพื่อหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ ขอให้ FC ที่ติดตามช่อง YouTube ของกับผมทุกคนจงโชคดีรวยรวยครับ ครับขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ